และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลับๆที่ซ่อนอยู่ในซอยลาดพร้าว107ร้านบ้านเตี๋ยวเรือ by อยุธยา บอกเลยครับร้านนี้เริ่มต้นแค่15 บาท ปริมาณให้โคตรเยอะ มีเส้นหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นหมี่ขาว และเขายังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบราดน้ำฉ่ำๆปิดท้ายด้วยของกินเล่นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นเนื้อลูกชิ้นจูหมา
ผมบอกเลยเส้นใหญ่ที่นี่โคตรน่ากิน มันมีความใส มันมีความแบบใสๆนะ เหมือนแบบเหนียวนุ่ม ลองชิมดูก่อนเลย เส้นใหญ่ในอุดมคติ นึก feel ไม่ออก เส้นใหญ่เหมือนเส้นมัน เส้นมันเทศตามเรากินร้านหม่าล่า 15 บาทถือว่าเยอะนะสำหรับผมอะ เนี่ยดูดิ ปกติผมเป็นคนชอบกินเส้นเล็กนะ แต่ร้านนี้เจอเส้นใหญ่เนี่ยโดดเข้าใส่เลย ซึ่งเครื่องข้างในเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อสดมาให้ มีตับ แล้วก็มีเนื้อตุ๋นประมาณนี้ลูกชิ้น รวมยอดกันไปเลย ทีเดียว 15 บาทที่ผมเคยกินนะ มันจะมาแบบแทบจะเป็นถ้วยน้ำจิ้มนึกออกไหม เป็นชามตาไก่แบบเล็กๆให้ดูเนี่ย อันนี้คือ 15 บาทดูเส้น เยอะอะเยอะแบบคีบ อันนี้คือคีบมาแบบเนี่ย ดูดิ อุ้ยเยอะ อันนี้ผมถือว่าเยอะ อันนี้ผมถือว่าราคาถูกเลย
และสำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านบ้านเตี๋ยวเรือ by อยุธยา ร้านก็อยู่ในซอยลาดพร้าว107เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ บอกเลยครับเป็นร้านลับๆที่รสชาติปริมาณและราคาโคตรดี